ไอ้บอสนั่นน่ะบอสสวนได้
พี่ ได้ข่าวว่าไอ้มันจะเอ็กกับอันนี้นะพี่ อ่าไอ้ HOK จะเอ็กกับไอ้ เดี๋ยว
ระวังโดนแช่
โรตี อีกเดียวก่อน เนี่ยโดนกู
ล่างดัน น่ะมันได้แอสซิสต์เลยน่ะมึงแจกแล้ว
เออ
ไม่
แตก
ไอ้เหี้ยไม่แจกแล้วแต่
สนไม่สน
ไม่โดนซูก้า
กู
บอสเอา
ผิดอีกแม่งนี่
เอ้า
ทำมันโอ้
ดอกไม่โดนใครเลย เยสเอาอีก
กูโป๊กโดนสอง
โอเค
เล่นมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้
ย่อย่อ ตายเหรอ
วันนี้
ไม้ดิ
พวกมึง
ลำหมด
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยอย่าฟาดกูนะไอ้สัส
ทำเด็ก
ลำหมด
เฮ้ย นี่ไงเจโก
ที่ตอดวันนี้ได้ปะ
เจโก
กามาโอกามาโอกามาโอ
เฮ้ย ได้ดิตายสวย
เจ้าตาย เดินได้อยู่ดี เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาผม
สกูกู
ว้าผมโดน เออหายแปลกเลยพอโดนรัดไปอะ ไม่ตายเฮ้ยไม่ตาย
ฝันดีครับนาคอส
โอ้ย
ไปไหนมึงจะไปไหนโดนพี่เติ้ล
เหมือนกัน
แต่มันลำเหมือนกัน
เว้ย
เดี๋ยวอยู่
ได้ปะ
เก็บซอง
แต่ถ้าเน็ตกากมันรำไม่ได้นะ มันจะมีช่วงนึง
มันไม่ล็อกเหรอ
ถ้ามันจะมีช่วงนึง
ขึ้นแบบสว่างเงี้ยเหรอ เย้มีแต่ GM เหรอที่เอาผมลง
เอ้ยจริงอ่ะเปล่า ไม่รอดเหรอ
สวยบอส
ชิงชงชิงชิงชิง
ไม่มีดาเมจครับเพนครับเพนเพนลงแทงเพนลงแทงครับคือ
โอเค
เฮ้ยกูพลิกกูพลิก
ยังไงครับ เพ
ไอ้ครบลำไอ้ครบลำ
นลงแทง
โอ้โหโดนในวิธีตบอีอ่ะ
ผมยิงเอายิงเอา
เฮ้ย
รับคิวเพื่อนไหม
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
สวย
มากันนี้กู
เอาลำบล็อกนะ
5คิวแล้วอ่ะ
พลิกออก
ไม่มีอันติไม่มีอันติ
ไอ้เชี่ยแล้วผมไม่มีผลิตด้วยนะ ผมตาย เฮ้ยเซกอด
โนไม่ อู้อู้อู้ สวย
ไม่ตาย
ไม่
สวยครับพี่ ตาย
ร้อย ฟิลมา โอเค
มันไม่ได้มามันอยู่อยู่แล้ว ตัวกูซัดไปเป็นชาติดิ
ด้วย
พี่เติ้ลสวยครับ โอ้มันฟิกยิงเลย ดาบเลือด ให้กูสู้ยังไง สวยได้หมด
เรียน เรียนถ้าเขาจะไม่เข้าเรียน อีกจริงๆไม้กู เอาแม่งดิเออยิงเรียบร้อย นั่นไม่มีดีเอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้ด้วย
โอเคเทลโคตรแรงเลย
อุ้ยเหี้ยโดนตอนเทียม เทลแรงจัด
เทลมันเกิดอ่ะ พอเรนโดนพี่เติ้ลกูนา
โอ้โห
ไม่พี่
ไอ้แก่ตี
กบมาตาย
ตายจริงอ่ะ
โดนชัตดาวน์ เออเขา
อ้า
อีคิวผิดจังหวะ
มา
ชนนะกูว่าแล้ว ไหนดูนี่มึง1115 ไป
เอาไอ้เหี้ยนี่เนี่ย อู้ดู
เฮียแล้วมึงซ่าจัดเลยไอ้สัตว์
เธออยู่ตรงนั้น
โดนกูดิโดนกูเฮียแล้วซ่าจัด
ยืนไปมี โอ้
เฮ้ยสวยดูเมียสวยพี่ต้น
ทอนฟิก ทอนหันกลับมาทอนมาข้อกับมูลาดกูตาย
มาดิคิวก๊อตมาดิมาดิคิวก๊อตมึงดูดเลือดกูขึ้นไหมล่ะ